ฤๅษีชนกจึงขอลาสิกขากลับไปครองแผ่นดินตามเดิมละกัน แต่ก่อนจะลาสิกขาไปนั้นนะครับฤๅษีชนกก็ได้ย้อนกลับไปยังต้นไทรใหญ่ เพื่อให้ข้ารับใช้ช่วยขุดเอาผอบทองที่ฝังเอาไว้เมื่อ 16 ปีก่อนขึ้นมา ซึ่งไม่รู้ว่าป่านนี้เด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างในนั้นจะเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่ว่าข้ารับใช้จะขุดลงไปลึกแค่ไหนก็ตามนะครับ เขาก็ไม่เจอกับผอบทองเลยทำเอาฤๅษีชนกเนี่ยร้อนใจมาก แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับฤๅษีชนกสั่งการให้ข้ารับใช้กลับเข้าเมือง เพื่อไปเกณฑ์เอาบริวารพร้อมด้วยวัวควาย มาไถดินบริเวณรอบต้นไทรทั้งหมด เพื่อหาผอบทองให้เจอให้ได้ ไม่นานครับใต้ต้นไทรใหญ่ก็เต็มไปด้วยคน พร้อมด้วยวัวควายและคันไถ ช่วยกันไถดินวนรอบต้นไทรใหญ่ไปเรื่อยๆ จนในที่สุด พวกเขาก็พบกับดอกบัวทิพย์ที่ผุดขึ้นมา พร้อมกับผอบทอง แต่พอเมื่อเปิดผอบทองออกมาแล้วนะครับฤๅษีชนกกลับไม่ได้พบเด็กน้อย มีก็แต่หญิงสาวที่งดงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์ที่ออกมาจากผอบ เพราะบัดนี้เด็กหญิงตัวเล็กได้เติบใหญ่จนมีอายุครบ 16 ปีแล้ว ทุกคนเนี่ยต่างก็ตกตะลึงกับความงามของหญิงสาวในผอบทองจนแน่นิ่งไปพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนฤๅษีชนกนั้นก็ดีอกดีใจอย่างที่สุดที่ได้เจอลูกสาวฤๅษีชนกจึงตั้งชื่อให้กับลูกสาวแสนสวยคนนี้ว่า นางสีดา ซึ่งคำนี้ก็มีความหมายว่ารอยไถนั่นเอง หลังจากที่เจอนางสีดาแล้วฤๅษีชนกก็ลาสิกขากลับไปเป็นท้าวชนก ยกขบวนพาลูกสาวกลับเข้าวังหลวง นางสีดาก็เลยได้ใช้ชีวิตเป็นเจ้าหญิงในกรุงมิถิลาอย่างมีความสุขครับ